สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครอง และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูหนึ่งอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน เราไปท่องคำคล้องจองกันก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆท่องตามครูหนึ่งเลยนะคะ ฝนตกเปาะแปะ มีแพะเดินมา แปลกใจจริงหนา เอ๊ะ น้ำมาจากไหน มองซ้ายมองขวา ไม่เห็นจะมีอะไร เอ๊ะ นี่มันน้ำอะไร ตกลงมาเปาะแปะ ต่อไปนะคะ เราจะร้องเพลง แล้วก็ทำท่าประกอบด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆทำตามครูหนึ่งเลยนะคะ ฝนตกเปาะแปะ มีแพะเดินมา แปลกใจจริงนะ เอ๊ะ น้ำมาจากไหน มองซ้ายมองขวา ไม่เห็นจะมีอะไร เอ๊ะ นี่มันน้ำอะไร ตกลงมาเปาะแปะ เมื่อสักครู่เราก็ได้ท่องคำคล้องจองกันไปแล้วใช่ไหมล่ะคะในคำคล้องจองเด็กๆจะเห็นว่ามีคำว่าน้ำ มีคำว่าฝน เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูหนึ่งจะพาเด็กๆไปเรียนในหน่วยฝนจ๋านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย เราจะไปเรียนในหน่วยฝนกัน เด็กๆทราบไหมคะว่าฝนเนี่ยเกิดจากอะไร ถ้าไม่ทราบ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ฝนนะคะก็เกิดจากแหล่งน้ำต่างๆ เช่น ทะเล แม่น้ำ หรือว่าลำธารนะคะ ซึ่งพระอาทิตย์นะคะส่องลงมายังแหล่งน้ำต่างๆ ทำให้น้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้น และระเหยกลายเป็นไอน้ำนั่นเองค่ะ พอไอน้ำนะคะลอยขึ้นไปบนอากาศนะคะ เจอกับอากาศที่เย็นๆทำให้ไอน้ำรวมตัวกัน กลายเป็นก้อนเมฆนั่นเองค่ะ พอไอน้ำลอยขึ้นไปบนอากาศมากขึ้นมากขึ้นทำให้ก้อนเมฆก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทำให้อากาศนะคะไม่สามารถพยุงไอน้ำไว้ได้ จึงตกลงมายังพื้นดิน เรียกว่าฝนนั่นเองค่ะ และฝนนะคะตกลงมายังพื้นดิน แล้วก็ไหลลงแม่น้ำลำธารเหมือนเดิมนะคะ ก็จะวนกันแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะเด็กๆ เหมือนคุณครูหนึ่งได้ยินเสียงอะไรเลยใช่ไหมคะ เหมือนเสียงฟ้าร้องเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูหนึ่งไปเตรียมอุปกรณ์กันฝนก่อนนะคะ แทน อุปกรณ์การฝนของคุณครูหนึ่งอย่างแรกเป็นอะไรคะ เป็นร่มนั่นเองค่ะ ร่มนะคะ นอกจากจะกันฝนแล้ว ยังใช้กันแดดได้ด้วยนะคะ ต่อไปเลยอย่างที่สองเป็นอะไรคะเด็กๆเป็นเสื้อกันฝนนั่นเอง เวลาฝนตกเด็กใส่เสื้อกันฝน ตัวเราก็จะไม่เปียก จะทำให้เราไม่เป็นหวัดได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อย่างที่สามเนี่ยเขาเรียกว่ารองเท้าบูทนั่นเอง เพราะว่าเวลาฝนตกนะคะ จะมีน้ำขังตามพื้นแล้วก็ตามถนนนะคะ ถ้าเด็กๆใส่รองเท้าบูทเชื้อโรคที่มากับน้ำนะคะ ก็จะไม่เข้าร่างกายเด็กๆค่ะ วันนี้เราเรียนในหน่วยฝนกันไปแล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า ฝนเกิดจากอะไร ให้เด็กๆไปทบทวนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์การฝนมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูหนึ่งก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ